สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ หก เว็บไซต์คลังภาพที่โหลดฟรีแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไร เรื่องรูปภาพเนี่ยสำคัญสุดๆ ในการโปรโมทนะครับ แต่ว่าโอ้โหลองนึกภาพว่าเราต้องถ่ายเองทุกรูปในโลกใบนี้เนี่ยจะยากเกินไปนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะเป็นมือใหม่แล้วโอ้โหจะซื้อรูปก็จะไม่รู้ซื้อที่ไหน อยากจะลองโหลดฟรีมาทำกราฟิกเพื่อโปรโมทต่างๆก่อนเนี่ยผมมีแนะนำฮะฟรีจริงๆ แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์จดไว้ได้เลยนะครับเป็น หก เว็บไซต์เว็บไซต์ที่หนึ่งฮะ Freepik นะฮะอันนี้คือเป็นเว็บไซต์แบบเจ้าประจำผมเองนะครับนึกอะไรไม่ออก search Freepik เดี๋ยวได้เจอรูปฟรีแล้วก็เอาไปทำกราฟิกแน่นอนนะครับเว็บที่ สอง คือ Pexels นะครับผมแล้วก็เว็บที่ สาม คือ Life of Pix นะครับส่วนเว็บที่ สี่ Pixabay เว็บที่ ห้า Unsplash คือ ห้า เว็บแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของรูปภาพสต็อกเนาะเป็นภาพถ่ายจริงๆ ส่วนเว็บสุดท้ายคือเว็บ Flaticon เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของไอคอนต่างๆ ที่แจกฟรีนึกภาพเหมือนเวกเตอร์ไอคอนต่างๆ ที่เรานึกถึงนะฮะอยากจะเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดอะไรเงี้ยไม่อยากมานั่งทำเอง ลองเข้าเว็บนี้แล้วไปโหลดดูได้เลยครับหกเว็บไซต์เนี่ยโหลดภาพฟรีก็จริงแต่ถ้าคุณไม่มีคนช่วยทำกราฟิกเนี่ยลองปรึกษาพี่ๆฟรีแลนซ์ใน Fastwork ของเราได้นะครับน่าจะช่วยได้แน่นอน